เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาดูวิธีการสร้าง Gmail ง่ายๆนะครับผ่านมือถือของเรา นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับก็คือ กดเข้าไปนะครับ ใน Gmail แล้วก็ ทำตามคลิปได้เลยนะครับ
ทีนี้วิธีการสร้างนะครับก็มากดตรงนี้นะครับ มาเรียนพร้อมกันเลย กดตรงมุมขวาด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็กดเพิ่มบัญชี หลังจากนั้นนะครับให้มากดที่ Google นะครับ คราวนี้กำลังตรวจสอบ ทีนี้ให้เรามากดที่สร้างบัญชี แล้วก็มาเลือกคำว่าธุรกิจของฉัน จากนั้นให้ตั้งชื่อครับ ผมตั้ง T นะครับ T ย่านะครับ ทีย่าลาวัน เราจะตั้งแบบชื่ออะไรก็ได้นะครับตั้งชื่อเราไปเลยก็ได้ชื่อนามสกุลนะ ไม่ต้องให้เหมือนมากก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะตั้งแล้วก็กดถัดไป จากนั้นก็ใส่นะครับวันเดือนปีเกิดจะตรงไม่ตรงก็ได้นะครับอันนี้ผมก็ใส่ไม่ตรงนะ ประมาณนี้ใส่เหมือนผมก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกเพศ หลังจากนั้นก็กดถัดไป ทีนี้เขาจะให้เราเลือกครับว่า เราชอบชื่ออันไหนนะเนี่ยเขาจะขึ้นมาให้เราเลือก อย่างผมเลือก tiyalawan@gmail.com ผมก็ติ๊กตรงนี้ครับ แล้วก็กดถัดไป หลังจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านรหัสผ่านที่เขากำหนดมาต้องมี8ตัวขึ้นไปนะครับแล้วก็ต้องมีภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขด้วย เดี๋ยวผมตั้งตัว T แล้วก็เบอร์โทรนะครับใส่เบอร์โทร มันจะได้จำง่ายครับ เนี่ยครับใส่ ตัวอังกฤษแล้วก็ใส่เบอร์โทรแค่นี้ หรือใส่ตัวอะไรก็ได้นะให้มันครบ8ตัวแล้วก็กดถัดไป หลังจากนั้นเขาบอกว่าคุณจะเพิ่มโทรศัพท์ไหมนะครับเราไม่เพิ่มนะครับเรากดข้ามไปเลย ทีนี้นี่ก็ชื่ออีเมลเราแล้วก็นี่ Gmail เรานะครับข้างล่าง จากนั้นกดถัดไปครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับ เลื่อนมาแล้วก็ กดเพิ่มเติมตรงนี้ จนกว่าจะพบคำว่ายอมรับนะครับ แล้วก็กดยอมรับจนยอมรับ โอเคครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ไปเลือกนะฮะดูอีเมล ด้วยการมากดมุมขวาด้านบน แล้วก็เลื่อนลงข้างล่างครับ เห็นไหมครับเนี่ยทีย่าลาวัน นี่คืออีเมล กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็มาดู นี่นะครับ นี่คือชื่ออีเมลของเรานะ ทีย่าลาวันนะครับ จดไว้ให้ดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาอีเมลตัวนี้ไปใช้ในการสมัคร